อ่านให้จบนะครับ เชื่อว่าสนุกจริงๆนะครับ ไม่แพ้ซีรีส์แน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับผมว่าพอเรา cast แล้วเราได้เป็นเชเบตนะครับเจมก็ไปอ่านนิยายแบบก็อ่านสามรอบครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหพี่แบมเขียนแซ่บมาก แล้วก็ตัวละครเชเบตก็มีความเรียกว่ามีความสวิงทางอารมณ์ค่อนข้างจะเยอะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องเชอน่ารักนะครับน้องเชอน่ารักกับพี่ฟ้าด้วย
น่ารักไหมครับ น่ารักจริงๆนะครับ
ครับก็เอาจริงๆเล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่เออไป ไปดูนิยายกับพี่เซฟที่เป็นผู้จัดก็คือเราเราได้เราได้เลือกนิยายนี้มาตอนที่อ่านครั้งแรกคือแบบมันครบรสมากว่า
กันนะครับ ก็คือต้นข้าวเนี่ยจะหลับได้ทุกที่ ทุกเวลา
ตอนนี้ก็จะหลับแล้วนะครับ เริ่มโลกเริ่มเอียง
ก็คือแบบสามารถยืนอยู่ก็หลับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าริวเนี่ยจะเขาจะหลับลึก แล้วก็ฝันเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็บางบางวันก็ตื่นมาก็เบลอๆนะครับนอนอยู่แล้วก็ ถามเราว่าเออเมื่อกี้พี่ก้าวได้เดินมาคุยอะไรกับริวหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วริวหลับอยู่นะครับทุกคนแล้วแล้วแล้วก้าวก็งงนะครับเออประมาณนั้นครับประมาณนั้น
มาที่คู่นี้บ้างครับ เริ่มที่ต้นข้าวก่อนแล้วกันเมื่อกี้ ชอบหลับแล้วนะ
ทำไมเขาให้แฉคนเดียวเลยคุณมาถึงผมได้ล่ะครับ
อ้าวเขาบอกให้แฉคนเดียว
เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้คู่ผมแฉผมสิ คุณแย่งได้ไหม
เออไปแย่งนะ
เออหน้าที่เขานะฮะ
ก็ถ้าถ้าจะมาเป็นคู่ขนาดนี้ผมก็คงต้องแฉคุณเจแล้วล่ะนะ แต่ว่ามันไม่รู้เชิงแฉหรือเปล่านี่คือลูกรักของทั้งกองเลยนะครับเจมส์เนี่ย
ครับ
เป็นลูกรักลูกรักเลย
อวยอวยอวย
เพราะว่าไม่เพราะว่าถ้าถ้ามีคนบอกว่าผมชอบหลับเนี่ยนี่ชอบตื่นตื่นทั้งวันคือทำงานหรือว่าถ่ายตั้งแต่ซีนแรกยันซีนสุดท้ายนะผมไม่เคยเห็นเขางีบเลยนะ เดินอยู่ในกองเดินหาแม่นี้แม่นู้นเดินหาทุกคนเลยแล้วก็แบบทุกคนก็จะเรียกหาเจมเจมเจมตัดภาพผมนอน
หลับหลับโลกเอียงอยู่โลกเอียงอยู่
แต่ผมก็ได้ได้ได้ยินเสียงเขาตลอดเดินได้ยินเสียงเขาคุยเมาส์กับแม่ๆทุกคนอะไรเงี้ย
อ๋อ หลับไว้ไม่ได้ยินเสียงเหรอครับ
หลับแบบ
แสดงว่าเราโฟกัสหนักนะครับเนี่ย
ทำไมหันมาชมดีเกิน
เอ อเราโฟกัสค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะ
ก็กึ่ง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 ใช่เราก็ไม่หลับสนิทขนาดนั้นแต่เราก็จะได้ยินเสียงเขาอ๋อเจมมาแล้วแบบพักพักอยู่
ในกองนี่คนหลายสิบนะครับแล้วได้ยินเสียงคนเดียวเลยเหรอครับต้นข้าวฮะ
เข้าตัว
ตัวเข้าตัว
ทำไมคุณชอบเดินมาใกล้ผมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกก่อนว่าคือ คือเวลาเขาเรียกว่าอะไรครับเวลาอยู่ในกองเจงก็จะแบบคุยกับแม่แม่แบบแม่แม่ช่างหน้าแม่ช่างผมคุยกับพี่ผู้กำกับคุยกับทีมงานแล้วก็เล่นกันแล้วก็ เขาก็จะแบบแอบไปหลับตลอดไงเราก็จะแบบเอ้าต้นข้าวหลับหลับใช่ไหมโอเค เราก็เสียงดังเลย เสียงดังเลยใช่
ต้นข้าวแฉเราไปแล้วอ่ะเราแฉกลับบ้างครับ หนึ่งวีรกรรมสุดแสบ
ก็คือจริงๆเขาอะจะหลับอยู่แล้วใช่ไหมครับในกอง แต่ว่ามันจะมีอยู่ซีนหนึ่งซีนนั้นเป็นซีนถ้าทุกคนได้ดูนะครับ จะเป็นอยู่ใน อี พี on ไปแล้ว อี พี ที่หกครับ จะเป็นซีนที่เออเชเบตกับชแตมต่อยกัน ซึ่งซึ่งซีนเนี้ยครับก่อนก่อนที่จะทำการถ่ายจริงมันต้องมีการซ้อมมีการคิวดูคิวคิวบูคิวมันเนี้ยครับผมซึ่งต้นข้าวเขาก็เขาก็แค่แบบ มาดูแล้วก็ ง่วงเขาก็ขึ้นไปหลับบนเคาน์เตอร์ร้านข้าวมันไก่ที่อยู่ในฉากครับผม
ตรงนั้นในร้านข้าวมันไก่เธอไปหลับบน
ซึ่ง บนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ร้าน
เคาน์เตอร์ข้าวมันไก่
ที่วางวางจานเวลาเสิร์ฟข้าวอ่ะผมก็ปีนขึ้นไปแล้วผมก็นอนเลย
ใช่เขาเขา ใช่
ผู้หลงใหลในการหลับ
ก็คือนั่งได้เลย
มี passion หนึ่งอย่างที่เรามีก็คือ การนอน
พักผ่อนพักสายตา
ใช่ก็คือเขาก็จะหลับไปเลยแล้วก็เราก็แบบเอ๊ะโอเคเข้าหลับเราก็จะคุยกันกับที่เอ่อทีมกล้องนะครับหน้าเซตก็ถือว่าโอเคเข้าหลับก็ซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวพอเสร็จก็ค่อยปลุกเขาครับผมแต่ว่าก็ต้องต้องชื่นชมเพราะว่าเขาเขาตื่นมาเขาหลับก็จริงแต่เขาตื่นมาคือไม่ต้องบีบเลยเขาทำได้เลย
ความสื่ออารมณ์ของเราสองคนไง
ผมให้เขาซ้อมแทนไปด้วย
เอ่อ
รับรับหน้าที่สองเลย
ผมครับ
โอเคคุณแบมแบมครับอยากให้คุณแบมแบมเล่าวีรกรรมของแต่ละคู่สามคู่นี้นะครับที่แฟนๆไม่เห็นในซีรีส์แต่ว่าในฐานะที่เราอยู่ในกองแล้วเราเห็น เริ่มต้นที่คู่นี้ก็ได้
พูดได้เหรอคะ
แฟนๆอยากรู้ไหมครับ อ่ะถ้าอยากรู้ขอเสียงดังอีกครั้งหนึงได้ไหมนะ อ่า
ก็
เริ่มที่คู่นี้ก่อนก็ได้ครับ
คือก็ไม่ได้ insight ขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมากเราจะให้ space น้องๆทำงานกันเต็มที่เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะไปเกะกะน้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่มันจะมีอยู่คู่หนึ่งนะเราจะไม่บอกนะว่าเป็นต้นข้าวกับเจมส์โอเคนะ
ชื่อย่อชื่อย่อ
ชื่อย่อชื่อย่อนามนามสมมุตินามสมมุติอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้าฉากด้วยกันจำได้ว่าน่าจะต้องเป็นซีนที่ไปขอบโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะต้องเข้าซีนด้วยกันใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วสักพักอะแล้วก็ให้
ชื่อย่อต้นข้าวเจ โอเค
space น้องน้องผู้ชายใช่ไหมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปลองล่างแล้วเขาก็จะ feel แบบเดินลงมาด้วยกันหัวก็จะแบบชนๆกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าเป็นไรอะทำไมต้องเดินมาคู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย นางนางต้นข้าวเธอจำตัวเองไม่ได้ จำตัวเองไม่ได้แล้วแบบ อย่างเงี้ยเออเออเออ
คืออะไรครับอย่างเงี้ย
ขิงขิง
ขิง
ไม่มีต้นข้าวเหมือนฉันละสิเงี้ยขิงหน่อยอะไร
เออ อะไรนะแรงนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยส่วนน้องเจมส์ก็น่ารักเจมส์เขาจะแบบอย่างนี้เลยในกองเขาจะสดใสก็จะแบบคือพอแบบเข้ากองปุ๊บเจมส์ก็จะแบบพี่แบมคุณแม่ผมอย่างนั้นผมอย่างนี้เขาน่ารักนะเขามาถึงเขาจะฟ้องเหมือนเด็กฟ้องอะค่ะวันนี้นะผมทำอันนั้นผมทำอันนี้แล้วเราก็เลยจะแบบว่าโอ้เก่งมากลูก ลูกแม่เก่งที่สุดเก่งไหมคะ เขาตื่นไงคนนั้นหลับ
คนนี้หลับคนนี้หลับคนนี้ตื่นตลอดเวลา
ส่วนน้องต้อมน้องต้อมน่ารักน่ารักมากอะพี่แบมมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่ารักไหมครับ
เขาจะเป็นคนชอบชวนกินขนม เออไปก็จะมีมีแต่ชวนกินขนมแบบอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่แบบชานมไข่มุกใช่ไหมใช่เขาจะนั่งหน้าโมจริงๆไปถึงจะเจอต้องอยู่หน้าโมแล้วก็จะมีขนมลายล้อมแบบ ทุกคนขนมมันจะอยู่รอบตัวน้องตลอดแล้วแบบพอหิวน้ำอ่ะมีขนมอ่ะมีแบบมินิมาร์ทในกอง อะไร ส่วนน้องวินก็น่ารักเรียบร้อยเขาอย่างนี้เลยค่ะเขาจะเรียบร้อยเหมือนในบทเลยจะยิ้มแซวอะไรก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยจนเราแบบเราแกล้งน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็จะนิ่งๆแต่คนเนี้ยไม่นิ่งคนนี้คนนี้กระโดด
คนหนึ่งนิ่งคนหนึ่งกระโดด
ใช่
คู่นี้ก็คนหนึ่งหลับคนหนึ่งตื่น
แต่นี่นี่แอบแฉเคยถามน้องริวว่าเป็นยังไงบ้างเออกดดันไหมน้องริวบอกว่าทำงานกับก้าวนะดีมาก
เขินแรกเขินแรกนะฮะ
เออเขาบอกว่าเพราะว่าก้าวดูแลเขาให้ทุกอย่างเลยแบบว่า จัดการให้หมดแบบนั่นแหละทำให้หมดกระตือรือร้นเรียกอะไรแบบเนี้ยก็เลยบอกว่า happy ที่ทำงานคู่กันเราแค่ถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่ชมอีกคนนึงเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ย
ดูแลกันไม่หยุดเลยนะครับ
เป็นพี่ก็ต้องดูแลน้อง
อ๋อเธอเป็นพี่เหรอ
แชร์วีรกรรมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ เล่าความประทับใจดีกว่านะครับในคู่ของตัวเองดีกว่าไหมครับว่าประทับใจอะไรในกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ฝั่งนู้นก่อนดีกว่านะครับริวเก้าครับประทับใจอะไรในกันและกันบ้างครับทำงานร่วมกันมา
ก็ ก็ริวนะครับเป็นคนที่ เขาจะชอบแบบว่ากังวลอะไร โดยเฉพาะเวลาที่จะต้อง แสดงในซีนที่ต้องร้องเออร้องไห้เนาะเศร้าๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบ วิ่งมาหาเราแล้วก็แบบว่าอยากให้ เราคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับสิ่งที่ประทับใจในตัวริวก็คือว่า ริวไม่เคยหยุดพยายาม ทำทำเอ่อ ตัวริวเนี่ยให้เป็นปิงที่ perfect ที่สุดในเวอร์ชันที่ริวจะทำได้นะครับ ภาษาทำสื่อโอเคประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ คอย คอยมองคนอื่นอยู่เสมอแต่ถึงว่าแบบเห็นเงียบๆเนี้ยแต่เขาจะคอยสังเกตแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของทุกคนอยู่เสมอ ประมาณนั้น
ริวแล้วครับประทับใจอะไรในตัวพี่ก้าวครับ
ครับก็อย่างที่พี่แบมบอกว่าแบบริวริวไปชมพี่ก้าวให้พี่แบมฟังนะครับก็คือจริงๆแบบคือริวก็แบบค่อนข้างกังวลเวลาเล่นซีนยากๆแล้วแบบคือพี่ก้าวก็แบบเป็นเหมือน buddy ในกองแบบอยู่เข้าซีนกับพี่ก้าวตลอดก็จะแบบคอยแบบถามพี่ก้าวว่าเอ้ยพี่ทำไงดีแบบเอ้ยโน่นนี่นั่นแล้วแบบพี่ก้าวก็จะแบบคอยให้กำลังใจคอยสอนแล้วก็เหมือนแบบคอยเชียร์ตลอดจนผ่านผลผลงานออกมาได้ครับ ขอบคุณครับพี่
กำลังใจดีจริงๆเลยนะครับ เอาละฮะผู้ฝั่งนู้นแล้วมาที่ผู้ฝั่งเราบ้างดีกว่าครับ เมื่อกี้โอ้โห หัวใจกันใหญ่เลยเราว่าเป็นยังไงครับประทับใจอะไรกันบ้างครับคู่นี้
คิดไม่ทันโยน
มัวแต่เล่นมัวแต่เล่นกันอยู่คิดไม่ทัน
แต่ว่าความประทับใจสำหรับตัวผมเนี่ยผมประทับใจที่เจแบบเป็นคนที่ทำงานหนักมากเหมือนที่พี่แบมพูดเลยครับว่าเจมาตั้งใจมากอย่าง ตัวนิยายตัวบทเนี่ยเขาทำการบ้านจากบ้านมาเยอะมากๆแล้วพอมาถึงหน้ากองเนี่ยเขาแบบ ทำงานได้โฟลว์มากๆอะไรเงี้ยซึ่ง เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบประทับใจมากเพราะว่าผมเองเวลาทำงานก็เป็นคนตั้งใจถึงจะชอบแอบหลับก็ตามนะครับแต่ว่าแต่ว่าเหมือนเราก็ตั้งใจทำงานมากจริงเราทำงานเนี่ยเราจะแบบ งานงานงานแบบโทรศัพท์นี่คือวางทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยครับแบบ แล้วพอได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วแบบพอการทำงานมันไหลลื่นแล้วแบบเหมือนกับทุกอย่างมันออกมาดีไปหมดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย การทำงานของเขามันดีมากจริงแล้วรู้สึกว่า มันทำงานด้วยแล้วมันแบบสบายใจแบบแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันก็อยากจะให้ทำงานด้วยกันไปอีกนานๆนะครับ
แฟนๆอยากให้ทำงานเป็นอีกนานไหมฮะ อยากเนาะน่ารัก
ขอโอกาสทุกคนนะครับ <laughs> ให้ทำงานด้วยกันไปนานๆเลยครับ
ครับผมเจมส์อะไรครับประทับใจอะไรในตัวต้นข้าวครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเออเจมเจมกับข้าวเราเรามารู้จักกับเรามาจากเรามารู้จักกันเพราะโปรเจกต์fahlanruk ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าเขาในมุมที่ทุกคนเห็นต้นข้าวก็จะแบบนิ่งๆเงียบๆแล้วก็แบบง่วงๆเนี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราทำงานเขาไป เราได้เห็นบางมุมที่แบบ เราว่าคนอื่นยังไม่เห็นเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เราประทับใจตรงที่แบบ ข้าวก็มีมุมนี้ด้วยเหรอน่ารักจังเนี่ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค
มุมไหนมุมไหน
มุมไหนมุมไหนแฟนๆอยากรู้ไหมครับมุมไหนน่ารักนะครับ
มุมไหนดีนะ
แน่เลยอ่ะสักมุมสักมุม
ครับก็แบบว่าอย่าง อย่างมันจะมีตอนที่เราเราเองด้วยความที่พอเรา เราเล่นเล่นในในซีนในบทนะครับ เราแบบว่าผิดคิวหรืออะไรก็ตามแบบไปเผลอแบบ ต่อยเขาจริงอะไรแบบเนี้ยครับ แบบพลาดเนี่ยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็แบบเขาก็ไม่โกรธเรา เพราะว่าแบบคือคือคือต้องบอกยังไงอ่ะคือคือตอนที่เราเล่นด้วยความที่เจเองอ่ะเราไม่เคยเล่นคิวตกคิวมาก่อนคิวตกคิวอะไรแบบเนี้ยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบพอเราพลาดแล้วแบบข้าวขอโทษแล้วแบบเขาก็แบบไม่เป็นไรเอาต่อเล่นต่อเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พอจบจากซีนนั้นครับ ก็แบบเข้าไปคุยกับข้าวไปขอโทษข้าวอีกรอบแต่เขาแบบไม่โกรธอะไรเลยนะครับก็รู้สึกว่า ข้าวน่ารักจังเพราะถ้าเป็นคนอื่นผมคิดว่าโกรธไปแล้วเพราะว่าในซีนที่เราเล่นไป ตอนที่เราผิดคิวคือตบแรงมาก ตบแรงมากหน้าเขาแดงเลย
ไม่ไม่ใช่แค่ฝั่งนี้น่ารักแล้วครับ เชื่อว่าเจมส์ก็น่ารักเหมือนกันอันนี้ก็เลยไม่โกรธใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้มันการผิดคงผิดคิวอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเราทำงานด้วยกันเนาะเราก็แบบมีพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่เราช่วยเขาได้ ถ้าเราไปโกรธเขาหรือว่าไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เขาแบบเสียกำลังใจอะไรเงี้ยเราก็เอาใจช่วยเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
แล้วน่ารักไหมครับ
อะไรนะครับ อ่าก็ตามนั่นแหละครับน่ารักครับ
ตามนั้นเลยนะคะน่ารักนะครับเอาละฮะต้องวินเลยครับประทับใจอะไรในตัวกันและกันบ้างครับ
เอ่อ ก็อย่างที่วินบอกไปว่าส่วนใหญ่วินจะเป็นคนกังวลเรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือตั้งแต่วันแรกเลยที่เราไป cast เรื่องฟ้ารักเนี่ยแล้วเราไปเจอพี่ต้อง คือ พี่ต้องก็ช่วยวินคือคอยโค้ชวินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเรา comfort กับคนนี้มากๆแล้วเราเล่นด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจเราไม่ต้องพยายามเราไม่เกรงเราไม่ ไม่ต้องพยายามดันอารมณ์เขินอะไรออกมาเพราะว่าพอเรารู้สึกดีกับเขาเนี่ยอารมณ์มันข้างนอกมันออกมาง่าย แล้วก็ตั้งแต่ถ่ายฟ้ารักแต่ซีนแรกจนถึงซีนสุดท้ายอะไรเงี้ยทุกครั้งวินก็จะคอยแบบให้พี่ต้องช่วยแบบเหมือนได้ spend time พี่ต้องได้พี่ต้องสอนตรงนี้ตรงนั้นได้ความรู้ได้นู่นนั่นคือเรา happy happy มากๆเวลา เวลาได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วมันทำให้เวลาที่เราเล่นซีนเรื่องฟ้ารักเนี่ยเวลาเราเล่นซีนเขินหรือซีนยิ้มอะไรเงี้ย มันมันออกมาจากข้างในได้ง่ายมากแบบเราไม่ต้องพยายามฝืนไม่ต้องดันมันออกมา
ครับผม ต้องนะครับ
ครับก็เอาจริงก็เหมือนที่น้องบอกเลยก็คือเราเห็นน้องตั้งแต่ครั้งแรกที่น้องแบบไม่กล้าเล่นน้องมีความเขินอายน้องจะแบบ กลัวมันทำออกมาไม่ดีหรือว่ามันไม่ใช่แบบ character เราก็แบบเราก็จะบอกน้องว่าทำออกมาเลยทำเป็นที่เป็นวินนั่นแหละแล้วก็แล้วก็อ่านตัวละครออกมาแล้วก็ตีความออกมาสุดท้ายแล้วน้องก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็เหมือนน้องเชื่อใจอะไรสักอย่างในตัวเราเพราะว่าเหมือนแบบพอเราบอกไปปุ๊บเราก็จะได้คำที่แล้วเราก็เล่นออกมาเลยที่ น้องไม่ต้องคิดแล้วมันเป็นความรู้สึกของตัวละครจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวน้องมาก
ป่วยมาก
เด็กบ้านเด็กบ้าน
เด็กปั้นเด็กปั้นนะครับเก่งไหมครับ เก่งเนาะคุณแบมแบมครับกลับมาที่ซีรีส์กับนิยายของเราบ้างนะครับเชื่อว่าแฟนๆหลายคนนะครับดูซีรีส์ไปแล้วก็ตามมาอ่านนิยายหรือบางคน
จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าเราจำแบบไม่ได้แล้วแหละว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเราแรงบันดาลใจมาจากอะไรนิยายเรื่องนี้เขียนน่าจะประมาณห้าหกเจ็ดปีมาแล้วอะไรเนี่ยค่ะในตอนที่ยังเด็กกว่านี้เยอะเลยแต่เรารู้สึกว่าทุกๆงานที่เราทำอะค่ะเราทุ่มเทกับมันจริงๆแบบเชื่อว่าน้องแบมในหกเจ็ดปีก่อนเนี่ยก็คงจะตั้งใจหลังขดหลังแข็งเขียนมันออกมา จุดที่ยากของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องความซับซ้อนทางอารมณ์ของตัวละครอะไรแบบนี้นะคะมันยังมีอีกหลายอย่างมากที่ที่เรารู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้เขียนมันออกไปนะถ้า เราได้เล่ามันอีกครั้งเราอาจจะเล่าได้ดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้ในส่วนที่พอมันมากลายกลายมาเป็นซีรีส์ใช่ไหมคะแบมก็ต้องเอ่อขอบคุณทางทีมงานด้วยที่ตั้งใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจบท การปรับบทอะไรแบบนี้ค่ะคอมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยตัดออกนะอันเนี้ยเพิ่มได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแบมรู้สึกว่าแบมได้ได้ทำงานกับทีมงานที่ตั้งใจ แบมแบมอยากทำงานกับคนที่ตั้งใจและใส่ใจตัวนิยายจริงๆอยากต้องขอบคุณคุณเซฟนะคะเออเพราะว่าพี่เซฟอะที่เริ่มต้นโปรเจกต์มาอะไรแบบนี้ค่ะก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะทุกคน
ครับผมก่อนที่เรานะครับจะย้ายนะครับไปเซ็นลายเซ็นบนหนังสือนะครับที่บูธ บี ทู เอส นะครับสำหรับแฟนๆที่มีคิวนะครับหนังสืออยู่แล้วนะครับมีคิวเซ็นลายเซ็นอยู่แล้วนะครับตอนนี้คิวยังเหลือนะครับเล็กน้อยนะครับยังสามารถที่จะซื้อนะครับแล้วก็รับบัตรคิวได้นะครับก่อนที่เราจะย้ายไปสุดท้ายแล้วครับอยากให้น้องๆแต่ละคนรวมไปถึงคุณแบมแบมด้วยนะครับฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็นิยายเรื่องนี้ครับกับแฟนๆที่มารอเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มต้นต้นข้าวก่อนก็ได้ครับ
ครับก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง fahlanruk ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับแฟนคลับทุกๆคนที่เข้ามาเป็นแฟนคลับของซีรีส์เรื่อง fahlanruk แล้วก็ของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารักพวกเราแล้วก็เป็นครอบครัวของพวกเรานะครับ พวกเราจะตั้งใจทำงานแล้วก็ เป็นเด็กดีอย่างทุกคนเลยครับ
ส่งเสียงได้นะครับ เจมส์ครับ
เป็นเด็กดีเลยเหรอ แล้วดื้อปะ
ดื้อไหม
กับใครอะ
ใครดีครับ
กับเจมส์ดื้อไหมครับ
ก็ ก็ต้องดูเขาก่อนนะครับ
เขาไม่ดื้อแต่ว่าเดี๋ยวเจมส์จะดื้อเองครับผม เพราะเราสวยเราเป็นเชอร์เบต เราเล่นนะครับครับก็เอ่อพรุ่งนี้นะครับ อี พี เจ็ด แล้วก็ ครับพรุ่งนี้นะครับ อี พี เจ็ด แล้วก็อยากจะฝากครับก็ ในฐานะที่แบบเราเป็นนักแสดงเราตั้งคือเจมตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆแล้วเจมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูไปก็จะเห็นความตั้งใจของพวกเรานักแสดงทุกคน คือตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี หก ที่ on air ไปเจมแค่รู้สึกว่าทุกคนให้กระแสตอบรับกับพวกเราที่ดีมากก็อยากจะขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับที่ให้การตอบรับพวกเราคือเราเริ่มต้นจากวันที่เริ่มโปรเจกต์ตั้งแต่ ยังไม่รู้เลยว่า fahlanruk จะไปที่ทางไหนจนวันนี้มีทุกคนแบบมาให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้ก็อยากจะขอบคุณครับแล้วก็อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้ อี พี เจ็ด นะครับทุกคนเห็นเชอเต้นไปแล้วพรุ่งนี้ทุกคนจะเห็นพี่ฟ้าลั่นเต้นบ้างครับผม
คุณเป็น spoil แล้วทำไม
อยากบอกว่าเขาเอวติดไฟนะครับ
โชว์โชว์สักหน่อยไหมครับสักนิดไหมครับแม่แม่เห็นไหมครับ อาขอเสียงดังๆให้กับ ต้นข้าวครับ สักหน่อยสักหน่อยครับสักหน่อย
ขอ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 คิดท่าก่อนคิดท่าเอาแบบสั้นๆเอาแค่เอวแล้วกันนะเอาแค่เอวแค่เอวก็น่าจะสะเทือนแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
ดูทันไหมฮะดูทันไหมฮะ
สักสามทีติดสักสามทีติด
ตามที่ฮะ
ขอบคุณนะขอเสียงดัง
เดี๋ยวไปรอดูพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ
ได้ครับขอเสียงดังให้ต้นกล้าอีกครั้งหนึ่งครับ เอวติดไฟแท้จริงนะฮะ
ต่อครับ ก็เหมือนที่ทั้งสองคนได้บอกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในซีรีส์ fahlanruk นะครับยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ที่เหลือด้วยนะครับ อีก หก อี พี นะครับ แล้วก็ เอ่ออาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสำหรับคู่เราอีกเล็กน้อยนะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับแฟนคลับอ่านเลยนะฮะเพราะรออยู่รอเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ
ครับก็นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาหาพวกเราในวันนี้นะครับแบบดีใจมากแบบตื่นเต้นมากเลยครับขอบคุณครับ
เก้าครับ
ก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่เดินทางมาเจอกันในวันนี้เนาะทุกไม่รู้ว่าทุกคนเอ่อเดินทางมายังไงกันบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าทุกคนต้องมาด้วยใจแน่นอน แล้วก็พวกผมเนี่ยดีใจมากๆนะครับ ที่เดินเข้ามาแล้วได้เห็นทุกๆคนเนี่ยส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงเชียร์กัน ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับทั้งในวันนี้และ ขอบคุณที่ support ซีรีส์ของเราเนาะเพื่อนๆก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจตลอดไปด้วยนะครับ
สุดๆนะครับคุณแบมแบมครับฝากซีรีส์และนิยาย fahlanruk ครับ
ค่ะก็ฝากซีรีส์ก่อนละกัน ฝากดูความตั้งใจของน้องๆและทีมงานด้วยนะคะพรุ่งนี้เนาะวันอาทิตย์ อี พี เจ็ด นะคะ ฝากน้องด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยแหละ ตั้งใจกันทุกคนจริงๆน่ารักจริงๆ ส่วนตัวนิยายนะคะ ก็เป็นปกใหม่นะคะ ของปีนี้เลยสำหรับรองรับซีรีส์เรื่องนี้เลยอะไรอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะคะบุ๊ก บี ทู เอส เลขอะไรนะคะ
จี สี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวตอน ห้าโมงนะครับ เราจะไปเจอกันที่บูธนะครับ เพื่อเดี๋ยวน้องๆนะครับจะไปแจกลายเซ็นตรงนู้นด้วยนะครับ หลังจากจบกิจกรรมบนเวทีเดี๋ยวจะให้น้องๆพักดื่มน้ำสักครู่นะครับไม่หายเหนื่อยเดี๋ยวเราไปแจกลายเซ็นกันตรงนู้นสำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือหรือว่ายังมีบัตรคิวนะครับยังสามารถอุดหนุนได้แล้วก็รับบัตรคิวได้นะครับและเดี๋ยว ห้าโมงเย็นนะครับเราจะเริ่มเรียกคิวเพื่อรับลายเซ็นของน้องๆชายทั้งหกคนพร้อมทั้งคุณแบมแบมด้วยนะครับที่บูธ บี เอส จี สี่สิบแนะครับในวันนี้ขอบคุณนะครับทั้งเจ็ดท่านมากๆเลยที่มานั่งพูดคุยกันเชื่อว่าแฟนๆนะครับเป็นแฟนซีรีส์อยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายคนเป็นแฟนนิยายอยู่แล้วรวมไปถึงเป็นแฟนของน้องๆแล้วก็เป็นแฟนคลับนักเขียนด้วยนะครับก็ฝากทั้งเจ็ดท่านนะครับไว้ในใจแฟนๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวติดตาม อี พี อะไรนะครับ เจ็ดนะฮะไปพร้อมๆกันนะครับรวมไปถึงอ่านนิยายด้วยฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับ fahlanruk ครับ